โอเค สวัสดีนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้แปลว่าผมดูแผนที่แล้วคร่าวๆ ผมดูเพจแล้วว่าน่าจะใช้กับเทคนิคที่ผมสอนในกลุ่มได้นะครับ ผมดูเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้คือผมดูแล้วแน่นอนนะฮะ โอเค เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่ผมดูแล้วมันไม่ work อ่ะ ผมก็จะบอกเลยว่ามันไม่ work มันน่าจะใช้กับเทคนิคผมไม่ได้ นะครับ ใครที่ใช้ได้ผมถึงจะดูก่อน โอเค ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย คนจะมาทานอาหารหรือคนจะซื้อสินค้าอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าจะซื้อได้ เขาต้องเห็น หรือไม่ก็ถูกบอกต่อ พูดง่ายๆก็คือเขารับรู้มาจากที่พื้นที่หนึ่งว่า โอเค ถ้าคุณอยู่ในที่มืดนะ ซื้อไฟฉายสิ มันจะทำให้สว่างขึ้นเราก็จะมาคิดว่าไฟฉายคืออะไรวะ เราก็ไปหาความรู้มาแล้วก็ไปซื้อไฟฉายถูกไหม ถ้าคุณจะโทรศัพท์หา ถ้าคุณจะพูดคุยกับญาติที่อยู่ต่างจังหวัด โดยที่ไม่ต้องมานั่งเจอหน้ากัน คุณไปซื้อโทรศัพท์สิ มันสามารถทำให้เราคุยกันได้ เราก็จะรู้ว่าโทรศัพท์คืออะไร แล้วก็จะไปซื้อสินค้าชิ้นนั้น ทีนี้ในมุมของอาหารเป็นเหมือนกัน คุณจะต้องรอลูกค้าขับรถผ่าน หรือว่า คนที่มาทานร้านคุณแล้ว แล้วไปบอกต่อเพื่อนเขา คุณถึงจะรับรู้ว่ามีร้านอาหารร้านไหนอยู่ แล้วลูกค้าคุณถึงจะมาทานที่ร้าน ถูกไหม หรือไม่ก็คือคุณไปแปะป้ายตามเสาไฟฟ้า ซึ่งไม่คุ้มแล้วนะครับ ยิงโฆษณา Facebook คุ้มกว่า ถูกมากเลยนะฮะ ใช้เงิน 30 บาทเนี่ย เห็นโฆษณาประมาณ 1,000 ครั้ง แล้วส่งถึงมือเลยนะฮะ ทีนี้ปกติแล้วเวลาเราเล่น Facebook นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ หน้าฟีด Facebook มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีทั้งหน้า Facebook ทั้ง IG อะไรพวกนี้ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ประเด็นสำคัญที่ผมจะให้ดูก็คือ ดูตามเอามือถือของตัวเองออกมากดกลับเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะ ดูตามผมนะเนี่ย อันนี้เขาเขียนว่าได้รับการสนับสนุน อันนี้คือโฆษณาทั้งหมดเลย ถ้าคุณเล่น Facebook อยู่ แล้วมันเขียนว่าได้รับการสนับสนุนคือโฆษณา ทีนี้กดไปตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดว่าทำไม ฉันถึงเห็นโฆษณานี้ มันจะบอกว่าเขาเลือกกลุ่มเป้าหมายมาหาเราเขาเลือกยังไง ซึ่งฟิลิปเนี่ยเขาใช้ผู้ที่อาจคล้ายกับเขาคือเรียกว่า lookalike อันนั้นมันลึกไม่ต้องอธิบาย แต่พูดง่ายๆคือเขาส่งไปหาคนที่เขาเลือกมาแล้ว นะครับ เขาส่งไปหาคนที่เขาเลือกมาแล้ว ทีนี้ที่ผมสอนวิธีเดียวกันนี่แหละ สอนวิธีเดียวกันกับที่บริษัทระดับโลกใช้ เพียงแต่ว่ามันสเกลลงมาให้เล็กลงเพียงแค่คนที่อยู่ในพื้นที่ของคุณ อาจจะเป็นตำบลของคุณ หรือว่าจังหวัดของคุณ ทีนี้ ไปดูตัวอย่างอันนี้คือโฆษณาของฟิลิปนะ อันนี้คือร้านที่อยู่ใต้คอนโดผมเลย ผมไม่มีตัวตนไม่มีความลับนะครับ ผมอยู่แถวสุขุมวิท50 ร้านนี้อยู่ใต้คอนโดผม ผมเป็นคน ช่วยเขาดูเรื่อง ad ให้ ทีนี้ถ้าคนอยู่แถว BTS อ่อนนุช แล้วผมยิงโฆษณาไปหาเขาประมาณ 1.5 กิโลเมตร รอบนี้มันมีคนเป็นแสนน่ะ ให้เขาเห็นโพสต์นี้ เห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเห็นโพสต์นี้ได้ก็คือ เขาจะต้องมากดไลค์ร้านกาแฟร้านนี้ เขาจะต้องมากดติดตาม เวลาเราโพสต์เขาถึงจะเห็น แต่ถ้าคุณยิง ad เป็น ไม่จำเป็นต้องให้เขามา กดไลค์เพจเรา มันจะไปโผล่ขึ้นที่หน้า Facebook เขาได้เลย รอบๆคอนโดผมเนี่ย 1.5 กิโลเมตร จะทยอยเห็นโพสต์นี้ ทีนี้พอเขาเห็นก็กลับไปตามกระบวนการเดิมก็คือเห็นก่อน แล้วเฮ้ย กาแฟสวย ร้านสวย เสาร์อาทิตย์นี้ฉันลองไปหาดีกว่า ลองไปทานดูดีกว่า นี่คือที่สอน นี่คือกระบวนการที่จะทำ ad แบบนี้ ให้มันไปอยู่ในหน้า Facebook ของทุกคน นี่คือหนึ่งร้านให้ดู อ่ะ นี่อีกหนึ่งร้านของลูกศิษย์ เห็นไหม ได้รับการสนับสนุน อันนี้คือตัวอย่างเลย คือผมอยู่ตรงนี้ไง ผมอยู่ตรงอ่อนนุช โอเคป่ะ แล้วมันเห็น ad ของลูกศิษย์เองอะทุกวัน ผมเห็นทุกวันอะมันมีคนไปแน่นอน อ่ะ ให้ดูอีกร้านหนึ่งอย่างนี้ เห็นไหม อย่าลืมว่ากระบวนการที่ลูกค้าจะมาซื้อต้องเห็นก่อน โอเคป่ะ เนี่ยคือตัวอย่าง ว่าเราสอนให้ทำแบบนี้ ใครก็ตามที่เล่น Facebook รอบร้านเรา ให้เอาโพสต์แบบนี้ไปขึ้นในมือถือเขาโดยที่ เขาไม่ต้องยินยอมอ่ะ ฉันไปยัดให้โอเค เธอเห็นฉันแล้ว ถ้ามันสวยอาหารดูน่าทานเดี๋ยวเขามาเองนะครับ นี่คือตัวอย่างให้ดูแล้วก็อธิบายง่าย ๆ ว่าเฮ้ยเนี่ยหน้าตาโฆษณามันเป็นแบบนี้แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมาก มันเป็นแบบนี้เนี่ยคือหน้าโฆษณากูเล่น Facebook แล้วคุณเลื่อนไปเรื่อยๆนะคุณจะเห็นคำว่าได้รับการสนับสนุน นั่นแหละคือโฆษณา แต่ว่าผมสอนคุณทำตอนนี้คุณเป็นฝั่งที่เสพโฆษณา ผมสอนให้คุณเป็นฝั่งที่ create โฆษณาขึ้นมาเพื่อให้คนเห็น แล้วให้ธุรกิจของคุณโตขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ผมให้ดูร้านตัวอย่างที่ผมทั้งทำให้แล้วก็เป็นนักเรียนนะ อันนี้ร้านนี้อยู่ตรงแบริ่ง ตรงบางนาตรงแบริ่ง ตอนนี้ดังไปเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้มีคนแชร์ไปแล้วกว่า 1,700 แชร์ ด้วยคอนเทนต์เดียว เทคนิคการยิงแบบเดียว เจ๋งที่สุด แล้วใช้ได้ที่สุดตอบโจทย์มากนะครับ แบบนี้เห็นไหม ถ้าคุณทำได้แบบที่ผมบอก จะเป็นแบบนี้ ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ แล้วคนจะมาที่ร้าน คือคนมาที่ร้านแน่นอนอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีคนมากินปุ๊บ แล้วให้คะแนนด้วย มีคนมากินเราให้คะแนนเลยอ่ะ ร้านนี้ทำกับผมมาประมาณ3-4 เดือนแล้วเห็นไหมเนี่ย มีคนมาให้คะแนนเลย ถ้าทำเป็นมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปิดใหม่ เพิ่งเปิดไม่นานเลยนะ ประมาณ 2 เดือนเอง เป็นลูกศิษย์ที่ซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือผม แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียนด้วยพอดีเลย นะครับเนี่ยผมให้ดู ร้านนี้เปิดไม่นานนะ มีคนแชร์ไปแล้ว 300 แชร์ เข้าถึงคนไปแล้วทั้งตำบลเนี่ยประมาณ 70,000 คน ในตำบลนี้คนไม่เยอะเลย ทีนี้ดู <coughs> เห็นไหม ไปกินมาแล้ว ไปกินออกขอโทษ ไปกินกันวันพฤหัสเห็นไหมมีคนนัดกัน ไปกินกัน มีคนชวนเห็นไหมไปมาแล้ววันนี้ฝนตกอร่อยดีแม่ค้าก็น่ารัก นี่คือถ้าคุณเปิดร้านเฉยๆ ภาพแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ไม่มีคนมาช่วยโปรโมทอ่ะ แต่เนี่ยคือคนมาช่วยโปรโมท แต่จุดเริ่มต้นคือต้องเอาโพสต์เนี้ย ไปยัดใส่มือถือเขาก่อน ซึ่งสอนไว้ในกลุ่ม นี่เป็นตัวอย่างที่ 2 นี่ตัวอย่างที่ 3 คือร้านนี้ตอนนี้คือโคตรขายดีร้านเนี้ย ร้านนี้เขาบอกเขาขายได้วันละหลายหมื่นอ่ะ โอเคดูนะ มีคนแชร์ไปแล้ว 1,500 แชร์ เยอะมาก เยอะมากดูอ่ะเห็นไหมมีคนมาทานถ่ายรูปช่วย confirm เห็นไหม มีคนมาทาน ถ่ายรูปช่วย confirm มีคนมาทานถ่ายรูปช่วย confirm นี่คือตัวตนจริงไม่ใช่หน้าม้านะจ๊ะนี่คือของจริงและร้านที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือร้านที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับผมย้ำว่าค่าเล่นผมแค่890 บาทนะครับทำตามนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าคุณได้เห็นวิดีโอนี้แปลว่าผมดูแผนที่แล้วแปลว่าผมดูเพจแล้วดูอาหารแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ด้วยกันได้แค่เอาเทคนิคที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยไปปรับใช้แล้วก็เวลาติดปัญหาอะไรเวลาเรียน inbox มาสอบถามได้ตลอดผมตอบเองนะครับสามารถ inbox สอบถามได้ตลอดนะครับเพราะงั้นสรุปให้ก็คือ สิ่งที่ผมสอนเผื่อใครไม่เข้าใจเผื่อใครไม่เก่งเทคโนโลยีนะครับทุกคนเรียนได้ขอแค่พยายาม ขอแค่ใช้เวลานะครับแต่ถ้าคุณบอกว่ามันยากเกินไปไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องเรียนไม่ได้ว่าอะไรกันร้านคุณถ้าคุณไม่มีความพยายามผมไม่สามารถว่าอะไรได้ แต่ถ้าคุณอยากให้ผมทำผมรับทำให้ด้วยเดือนหนึ่งไม่แพงแต่ว่าผมรับเฉพาะร้านที่ผมคุยรู้เรื่องร้านที่ผมคุยไม่รู้เรื่องผมไม่รับทำปวดหัวนะฮะโอเค ผมทวนให้ดูอีกทีนึงถ้าคุณเล่น Facebook อยู่นะครับแล้วคุณเลื่อน Facebook มาแบบนี้ แล้วเห็นคำว่าได้รับการสนับสนุนนั่นคือโฆษณา ฟิลิปเนี่ย คุณอาจจะไม่ผมเนี่ยไม่ได้กดติดตามฟิลิปเลยแต่เขายิงโฆษณามาหาผมนั่นแปลว่าถ้าวันนี้ผมสนใจอันนี้อยู่ผมอาจจะซื้อก็ได้ เห็นไหมเพราะงั้นในมุมเดียวกันคุณเปิดร้านอาหารคุณไม่ต้องรอให้คนมากดติดตามเพจคุณแต่คุณเอาเพจของคุณเนี่ยไปโผล่ที่หน้า Facebook ได้ทุกคนที่คุณต้องการซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมสอนผมก็จะเน้นให้ใช้ในพื้นที่ของตัวเองไม่ต้องไกลมากเพราะถ้าไกล20 กิโลเมตรข้ามจังหวัดใครจะขับรถไปทานมันน้อยมากนะเพราะงั้นผมมีเทคนิคมีวิธีการทำภาพวิธีการทำตัวหนังสือแบบนี้วิธีการทำ link map มีให้หมดครบหมดเลยในกลุ่มนะฮะใครที่อยากเรียนก็สรุปง่ายๆก็คือ inbox มานะครับก็ขอเลขบัญชีนะครับแล้วก็ พอดูคลิปนี้จบแล้วผมจะมีรีวิวของนักเรียนในกลุ่มส่งให้เป็นลิงก์ครับไปอ่านดูได้แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็นร้านตัวอย่างผมเรียบเรียงไว้ให้หมดแล้วร้านตัวอย่างของแต่ละแนวของร้านอาหารไปดูเบื้องต้นก่อนได้เรียนไม่เรียนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันขอบคุณครับ